สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโรจน์สมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ด้วยเสียงของบางอย่างเด็กหนุ่มชุดขาวไม่สามารถต่อต้านได้มือขนาดใหญ่ของซื่อหาวเอื้อมออกมาจากส่วนลึกของพระราชวังปิดผนึกร่างกายของเขาทุกสัดส่วนมือใหญ่ของซื่อหาวนั้นกดร่างชายหนุ่มชุดขาวลงกับพื้นแม้แต่ศีรษะเขายังไม่สามารถเงยขึ้นนี่เป็นการกระทำที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความอัปยศอดสูอย่างยิ่ง ไม่ว่าเขาจะพยายามใช้แขนของตัวเองดันพื้นจนกระดูกหักแต่ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ผู้คนจากดินแดนอมตะต่างตกตะลึงเด็กหนุ่มชุดขาวผู้นี้ฝึกฝนมา สองหมื่นสามพัน ปีเขาเป็นหนึ่งในผู้สูงสุดที่แข็งแกร่งมากที่สุดของอาณาจักรเซียนเป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้วที่เด็กหนุ่มชุดขาวได้บรรลุเต่าความแข็งแกร่งของเขามีมากมายเป็นพิเศษแต่ท้ายที่สุดแล้วเขากลับถูกปราบปรามลงที่นี่เหตุผลที่เขาลงมือเพราะเขาได้ยินมาว่าผู้ปกครองสูงสุดที่นี่มีอายุเพียงแค่พันกว่าปีเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้สูงสุดมาอย่างยาวนาน เหมือนกับเขาดังนั้นเขาจึงคิดจะสั่งสอนฝ่ายตรงข้ามให้รู้สำนึกถึงความแตกต่างของสวรรค์และปัตตภีนั่นคือเหตุผลที่เขามองหาโอกาสจะดำเนินการเขาเชื่อว่าหลังจากฝึกฝนมาหลายปีในแง่ของพลังศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวเขาก็ยิ่งใหญ่กว่าเด็กคนนั้นอย่างมากใครจะคิดว่าโดยที่ไม่ทันได้ทำอะไรด้วยซ้ำเขากลับถูกจัดการได้อย่างง่ายดายแบบนี้ยิ่งกว่านั้นความแตกต่างของพลังพวกเขายังเทียบกันไม่ติดนั่นแสดงว่าลูกหลานของห่าวเฉิงซ่อนความจริงเมื่อร้อยปีที่แล้วเอาไว้การที่ผู้อมตะแท้จริงแพ้ให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่านี้เป็นเรื่องน่าละอายเกินกว่าจะพูดออกไปได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ประกาศเรื่องนี้ต่อสาธารณชนมิฉะนั้นเด็กหนุ่มชุดขาวจะไม่กล้าลงมือโดยตรงเจ้ามาส่งคำเชิญหรือต้องการให้ข้ารับราชโองการพวกเจ้าทำตัวหยิ่งผยองแบบนี้หรือต้องการเอาชีวิตมาทิ้งจริงๆใบหน้าของซื่อหาวจมลงขณะที่เขาตำหนิทุกคนที่เดินมาจากอาณาจักรเซียนใบหน้าชายหนุ่มชุดขาวแดงละเหลืองเขาถูกบดขยี้จนโลหิตทะลักออกมาจากปากไม่หยุดเขาตกใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าร่างกายแท้จริงของบุคคลนี้นั่งอยู่บนเสื่อสวดมนต์ภายในพระราชวัง ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้ลงมือด้วยตนเองด้วยซ้ำเพียงปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาเล็กน้อยก็สามารถจัดการเขาได้เจ้ามีความสามารถจริงๆให้ข้าลองดูบ้างในเวลานี้เด็กหนุ่มผมสีม่วงคนนั้นก็ระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในร่างกายออกมาข้าฝึกฝนมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีก่อนจะเป็นผู้สูงสุด ตอนนี้ข้าอยู่มา สองหมื่นสามพัน ปีแล้ว มาในครั้งนี้เพื่อขอคำชี้แนะจากเจ้าโดยเฉพาะเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้หลังจากฝึกฝนมาอย่างไม่รู้จบในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้สูงสุดแต่เขาได้ยินมาว่าเด็กของอาณาจักรด้านล่างบรรลุเต่าได้จริงก่อนอายุห้าร้อยปีเขาพบว่าสิ่งนี้ยากมากที่จะเชื่อเขารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามแต่น่าจะเป็นความโชคดีเท่านั้นดังนั้นเขาจึงมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเด็กหนุ่มคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ทุกคนคิด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีกว่าจะบรรลุเต่าถ้าเจ้าอยู่ในดินแดนนี้เจ้าคงกลายเป็นฝุ่นไปแล้วพรสวรรค์อันน้อยนิดเจ้ายังกล้ามาอวดอ้างต่อหน้าข้าซือหาวกล่าวอย่างเฉยเมยเจ้าดวงตาชายหนุ่มผมสีม่วงเย็นชาใบหน้าเขากลายเป็นสีแดงความจริงแล้วการฝึกฝนระดับนี้เป็นความเร็วระดับสูงสุดของอาณาจักรเซียนอยู่แล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามยังสามารถดูถูกเขาได้ในยุคที่ไร้การฝึกของโลกนี้สิ่งมีชีวิตสูงสุดไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนเพียงทิ้งชื่อตัวเองเอาไว้ในประวัติศาสตร์เท่านั้นเส้นทางนี้ยากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรเซียนกล่าวว่า สองหมื่น ปีคือการบรรลุเป็นผู้สูงสุดด้วยความเร็วแล้วเป็นเพราะพวกเขามีเวลามากเกินไปดังนั้นหลังจากฝึกฝนอย่างยาวนานในสุดพวกเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดได้ถ้าเจ้ามีความสามารถจริงก็ออกมาต่อสู้กับข้าอย่าเปิดเผยการใช้สิ่งประดิษฐ์ในการช่วยเหลือนั้นไม่นับเป็นความสามารถอะไรเด็กหนุ่มผมสีม่วงพูดแม้จะมาถึงขั้นนี้แต่เขายังกล้าทำตัวเย่อหยิ่งอยู่เจตจำนงข้านั้นยอมไม่อาจเทียบเท่ากับตัวจริงอยู่แล้วหากเจ้าเป็นผู้สูงสุดแล้วไม่รู้เรื่องนี้ก็ไม่ทราบว่าเจ้าเป็นผู้สูงสุดได้อย่างไร ซือหาวกล่าวอย่างเฉยเมยจากนั้นมืออีกข้างของอวตารซือหาวก็ลุกขึ้นมันขยับเข้าหาเด็กหนุ่มผมสีม่วงอย่างรวดเร็วเด็กหนุ่มผมสีม่วงส่งเสียงคำรามดังรั่นเปลวเพลิงสีม่วงแผดเผาท้องฟ้าอย่างไรก็ตามจุดจบเขาน่าเศร้าไม่ต่างจากเด็กหนุ่มชุดขาวร่างกายเขาถูกกดทับบนพื้นไม่สามารถขยับตัวได้ทิ้งคำเชิญไว้แล้วพวกเจ้าไสหัวออกไปได้ซือหาวพูดอย่างใจเย็นจูหลินเดินเข้าหาพวกเขาพร้อมกระชากบัตรเชิญจากมือของเด็กหนุ่มผมสีม่วงออกมาตรงๆอย่างไร้ความสุภาพเจ้าเด็กหนุ่มผมสีม่วงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงยอมรับสิ่งนี้ความเย่อหยิ่งและจองหองก่อนหน้านี้เขาเป็นเพียงเรื่องตลกของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นคนข้างหลังทั้งสามมองหน้ากันอย่างตกตะลึงและไม่กล้าลงมือเจ้ารับคำเชิญไปแล้วแต่ไม่คิดจะติดตามเราไปอาณาจักรเซียนทันทีหรือเด็กหนุ่มผมสีม่วงพูดพร้อมกัดฟันเจ้าหนูชุดขาวก็มีสีหน้าบิดเบี้ยวเช่นกันเขาทนไม่ไหวแล้วร่างกายเขารู้สึกอึดอัดอย่างมากในเวลานี้พวกเขาทั้งสองแทบจะถูกกดใส่พื้นจนบี้แบนไปแล้ว จำได้ว่านี่เป็นเพียงคำเชิญหากข้ารู้สึกมีเวลาว่างข้าจะไปหากข้าไม่ต้องการข้าจะโยนมันทิ้งอย่าได้คิดว่าอาณาจักรเซียนของเจ้ามีความพิเศษสำหรับข้าแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่นี่ ซือหาวนั้นตอบอย่างเฉยชาจากนั้นซือหาวก็ถอนพลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองกลับมาแล้วปลดปล่อยคนทั้งสองออกไปอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นแขนเสื้อเขาสะบัดออกไปด้านนอกด้วยเสียงทั้งห้าคนถูกกวาดออกจากวังขนาดใหญ่ของราชสำนักอมตะแล้วทุกคนกระเด็นออกไปทั้งหมด ทั้งห้าคนจ้องมองอย่างว่างเปล่าจากนั้นใบหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงต่อให้พวกเขาลงมือพร้อมกันมั่นใจได้เลยว่าต้องตายแน่นอนความแข็งแกร่งพวกเขาไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันเลยเขาเป็นมารเฒ่าที่กลับชาติมาเกิดหรือไงเขายังเด็กมากเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรหนึ่งในนั้นพูดเบาๆเขาพบว่าเรื่องนี้มันน่าเหลือเชื่อมากเกินไป รัศมีพลังฝ่ายตรงข้ามดูไม่เหมือนผู้สูงสุดแม้แต่น้อยมันไม่ได้แตกต่างจากผู้อมตะเลยจริงๆแขกผู้มีเกียรติของอาณาจักรเซียนถูกไล่ออกมาแบบนั้นพวกเขาถูกกวาดออกจากทางเข้าราชสำนักโดยไม่มีโอกาสพบหน้าฝ่ายตรงข้ามเลยซ้ำ พวกเขากลับไปที่อาณาจักรเซียนแบบนี้มีใครบางคนบอกพวกเขาแล้วว่า ต้องพาข่วงไปที่อาณาจักรเซียนให้ได้พวกเขาไม่อาจกลับไปมือเปล่าในสายตาพวกเขาแก่นแท้ทางจิตวิญญาณของโลกนี้แห้งเหือดไปแล้วสถานที่แห่งนี้แห้งแล้งไม่น่าเชื่อพวกเขาเชื่อว่าตราบใดที่ห่วงติดตามพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรเซียนหากฝ่ายตรงข้ามได้สัมผัสพลังจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของที่นั่นเด็กหนุ่มบ้านนอกคนนี้จะติดตามพวกเขาไปตลอดกาล อย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงปฏิกิริยาของอีกฝ่ายสงบและไม่แยแสเกินไปดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ความสนใจอาณาจักรเซียนเลยแม้แต่น้อยดูเหมือนว่าพวกเราจะถูกคนอื่นใช้เป็นเครื่องมือซะแล้วหนึ่งในนั้นพูดด้วยสีหน้าซีดเซียวและคนที่ใช้พวกเขาถึงรู้ถึงความแข็งแกร่งของข่วงดีเขาจึงไม่กล้ามาที่นี่ด้วยตนเองเห็นได้ชัดว่าข่วงรู้เห็นอะไรบางอย่างไม่ใช่ทุกคนที่สนใจที่จะเข้าสู่อาณาจักรเซียนมันแตกต่างไปจากพวกเขาคิดไว้อย่างสิ้นเชิง ในความเห็นของพวกเขาหากสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ได้ยินว่าพวกเขาสามารถนำทุกคนเข้าสู่อาณาจักรเซียนได้พวกเขาต้องยินดีอย่างแน่นอนตามที่พวกเขาคิดอัจฉริยะแข็งแกร่งที่สุดของที่นี่ล้วนต้องการเข้าสู่อาณาจักรเซียนแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันดูไม่สมจริงเกินไปรอกันก่อนข้าไม่เชื่อว่าคนพวกนี้จะไม่ต้องการเข้าสู่อาณาจักรเซียนจริงๆหนึ่งในนั้นพูดอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปหลายวันพวกเขาก็ตื่นตระหนกจริงๆซือหาวดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความสนใจใดๆกับพวกเขาเลยผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้านี้ไม่ทางเลือกอื่นนอกจากต้องมาพบกับขั้วอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาเข้าพบด้วยความสุภาพและแสดงออกอย่างจริงจังว่าต้องการเชิญราชาสวรรค์ข่วงเข้าสู่อาณาจักรเซียนข้าขอคิดดูก่อนพวกเจ้ากลับไปได้แล้วซือหาวตอบอย่างเย็นชาเขายกถ้วยชาขึ้นจิบถือเป็นการส่งแขก ทั้งห้าคนถูกบังคับให้ออกไปอีกครั้งในตอนแรกพวกเขาต้องการจะลงมือจับกุมตัวซือหาวกลับไปแต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาไม่สามารถรวบรวมความกล้าได้พวกเจ้าคิดว่าทุกคนต้องการเข้าสู่อาณาจักรเซียนอย่างนั้นหรือหากอาณาจักรเซียนของพวกเจ้าดีจริงอาจารย์ของข้าคงเดินทางไปพร้อมกับสหายของเขาตั้งแต่พันปีที่แล้ว มังกรแดงเยาะเย้ย สีหน้าเด็กหนุ่มชุดขาวและเด็กหนุ่มผมสีม่วงดูน่าเกลียดพวกเขาต้องการลงมือแต่กลับถอนหายใจเบาๆแทนพวกเขาไม่สามารถแม้แต่เอาชนะร่างอวตารของข่วงได้หากพวกเขากล้าทำตัวเย่อหยิ่งที่นี่พวกเขาอาจจะถูกฆ่าตายจริงๆสองวันต่อมาพวกเขารู้สึกประหม่ากังวลอย่างมากเวลาเริ่มกดดันมากขึ้นเรื่อยๆแต่พวกเขายังไม่เห็นข่วงเคลื่อนไหวใดๆเราต้องขอให้พวกเจ้ารายงานว่าเราต้องพบกับอาจารย์ของเจ้าอีกครั้งพวกเขามาอีกแล้วคราวนี้ท่าทางพวกเขายิ่งต่ำลงแม้กระทั่งอ้อนวอนกับจูรินที่ทางเข้าวังขนาดยักษ์ขอให้นางเข้าไปรายงานเรื่องนี้พวกเจ้ารู้สึกว่าอาณาจักรเซียนวิเศษวิโสกว่าที่อื่นจนกระทั่งแม้แต่บัตรเชิญก็ไม่ให้คนอื่นสัมผัสไม่ใช่หรือเหตุไฉนพวกเจ้าจึงต้องการให้พี่ใหญ่ของข้าติดตามพวกเจ้าไปจูรินเยาะเย้ยหลังจากนั้นนางกลับออกมาแล้วบอกว่าซื้อหามีเรื่องต้องขบคิดมาอนุญาตให้พวกเขาเข้าพบทั้งห้าเริ่มตื่นตระหนกพวกเขาอยากร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตาออกมา นี่เป็นโอกาสยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้พวกเขาถึงกับวิงวอนให้ฝ่ายตรงข้ามไว้ พวกเขาเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตขั้นสูงในอาณาจักรนี้ต้องการเข้าสู่ดินแดนอมตะมากแค่ไหนแต่พวกเขาก็ไม่มีโอกาสทำแบบนั้นแต่ข่วงกลับแตกต่างจริงๆเมื่อมีโอกาสอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแต่เขากลับไม่หวั่นไหวเลยไม่คิดจะตอบโต้กับพวกเขาด้วยซ้ำทุกอย่างพลิกกลับอย่างสมบูรณ์พวกเขามาเยือนหลายครั้งเพื่อขอให้ข่วงรับคำเชิญเพื่อเข้าสู่อาณาจักรเซียนพวกเขาตอนนี้แทบจะคุกเข่าอ้อนวอนแล้วท่านหญิงเทพธิดานี่คือยาวิเศษเจ็ดทวารแสงหลังจากกลืนเข้าไปมันปรับปรุงประสาทสัมผัสทางวิญญาณแม้แต่ในอาณาจักรเซียนมันถือว่าล้ำค่าอย่างยิ่งขอให้ท่านรับไว้มีคนพูดเบาและส่งสิ่งนี้ให้จูหลิงอย่างเงียบๆแค่นี้จูหลิงมองพวกเขาอย่างดูถูกเหยียดหยามรู้สึกเหมือนน้อยเกินไปทั้งห้าพูดไม่ออกเกิดอะไรขึ้นพวกเขามาถึงดินแดนเบื้องล่างเพื่อส่งคำเชิญแต่สุดพวกเขาต้องอ้อนวอนแบบนี้พวกเขาถึงกับต้องมอบยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์แต่กลับทำให้คนคนนี้รู้สึกขยักขยงแทนสิ่งนี้ทำให้พวกเขารับสภาพไม่ไหวทันทีในอดีตสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ควรเป็นคนที่ให้ของขวัญที่ยอดเยี่ยมแก่พวกเขาถึงจะเป็นเรื่องถูกต้องไม่ใช่ว่าจูหลินเป็นคนโลภแต่ซือหาวตั้งหากที่แอบเตือนว่าให้นางขูดเลือดขูดเนื้อพวกเขาให้มากสุดเท่าที่มากได้ข้ามีอีกเม็ดหนึ่งอยู่ที่นี่เม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้หายากเกินไปจริงทั้งเนื้อทั้งตัวข้ามีเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นอีกทั้งยังเก็บรักษามาหลายหมื่นปีแล้วด้วยอู้ข้ามียาเม็ดสีทองหลังจากกินเข้าไปมันจะสามารถทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นมีโอกาสบรรลุร่างวัชระที่ไม่อาจแตกสลายอีกคน พวกเขาต้องสูญเสียสิ่งของไปมากมายเนื่องจากเวลากระชั้นชิดเขามาแล้วดังนั้นพวกเขาจึงต้องทุ่มสุดตัวพวกเจ้าอาจคิดว่ามันเยอะแต่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างข้าต้องแบ่งปันกับคนอื่นดังนั้นของพวกนี้จึงถือว่าน้อยเกินไปด้วยซ้ำจูรินพยักหน้าทำให้เรื่องราวมันยากขึ้นบุคคลเหล่านี้เกือบจะฉีกหน้ากลายเป็นศัตรูด้วยความโมโหแล้วพวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของเต่ามนุษย์ในอาณาจักรเซียนแต่เมื่อมาอยู่ที่นี่พวกเขากลับถูกรังแกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้แต่เด็กหญิงอาณาจักรปลดปล่อยตนเองคนหนึ่งยังรังแกพวกเขาได้อดทนพวกเขาแอบกลืนสิ่งนี้กลับลงไปในที่สุดคนเหล่านี้ก็บี้จมูกและยื่นยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์หายากทั้งหมดที่พวกเขามีออกมาเรื่องนี้มันทำให้ใบหน้าพวกเขามืดมนอย่างถึงที่สุดอาจารย์บอกว่าอีกสองวันให้พวกเจ้ามาใหม่เขาขอพิจารณาอะไรอีกสักเล็กน้อยก่อนมังกรแดงเดินออกมาบอกพวกเขาอีกสองวันดวงตาชายหนุ่มชุดขาวเบิกกว้างทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้มีเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้นโปรดตัดสินใจอย่างรวดเร็วเด็กหนุ่มผมสีม่วงนั้นก็เริ่มตื่นตระหนกถ้าพวกเขารู้ว่าเป็นแบบนี้พวกเขาคงไม่ทำรุนแรงกับข่วงสุดท้ายพวกเขาแทบคุกเข่าลงกราบไหว้ฝ่ายตรงข้ามแล้วซือหาวออกจากอาณาจักรสูงกว่ามุ่งหน้าสู่โลกไม้กางเขนยินหยางเข้าสู่ดินแดนปิดผนึกเขาบอกราชันดินแดนปิดผนึกเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ข้าจะไปเที่ยวกับเจ้าด้วยนี่คือคำตอบของราชันดินแดนปิดผนึกซือหาวตกใจมากราชันดินแดนปิดผนึกต้องการติดตามเขาไปด้วยเขาจะไปที่นั่นด้วยเหตุใดกันราชันดินแดนปิดผนึกมีศีรษะเพียงครึ่งหนึ่ง จะสามารถกอบกู้ร่างกายตัวเองในอาณาจักรเซียนได้หรือเปล่าหรือบางทีเขาอาจจะเข้าสู่อาณาจักรเซียนเพื่อทำเรื่องบางอย่างข้าต้องการให้เจ้าพาข้าไปสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อชำระกรรมในอดีต เมื่อเขาได้ยินแบบนี้ซือหาวตกใจจากการดำรงอยู่ประเภทนี้อยู่สูงเหนือกว่าในอดีตปัจจุบันและอนาคต นี่ที่เขาต้องการชำระล้างจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนนอกจากข้าแล้วพวกเขายังอยากไปด้วยการมีพวกเขาร่วมทางจะทำให้เส้นทางเจ้าสบายขึ้นราชันปิดผนึก ชี้ไปที่ด้านข้างมีแท่นบูชาขนาดเล็กที่สูงน้อยกว่าสามจั้งอยู่ที่นั่นบนนั้นมีสิ่งมีชีวิตสามตัวตามลำดับกระโหลกแก้วแขนสีทองและลูกตาที่มีเลือดออกพวกเจ้าอยากไปเหมือนกันหรือซือหาวตกใจมากเรารู้สึกไม่สบายใจดังนั้นเราจะติดตามเจ้าไปด้วยกระโหลกแก้วขูดเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ในกระโหลกเต็มไปด้วยความพุ่งผ่านจิตใจซือหาวกระโดดขึ้นเขาไม่เชื่อว่าสามคนนี้จะไปเพื่อปกป้องเขาอย่างแน่นอนพวกเขาน่าจะต้องชำระกรรมบางอย่างเช่นกันการดำรงอยู่ประเภทการสร้างความหายนะให้แก่เขาศัตรูของพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่ซือหาวมีชีวิตรอดได้ ใจเย็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระโหลกแก้วขูดพวกเขาบอกกับซือหาวไม่ต้องห่วงสถานการณ์พวกเขาตอนนี้ลำบากอย่างมากพวกเขาย่อมไม่ทำอะไรที่นำหายนะมาให้ตัวเอง แต่ถึงกระนั้นซือหาวก็ยังไม่เข้าใจสภาพพวกเขาเป็นแบบนี้พวกเขายังคิดจะต้องการเข้าร่วมการประลองครั้งยิ่งใหญ่อีกเลย แน่นอนยังมีความเป็นไปได้ที่ผู้คนของอาณาจักรเซียนเป็นหนี้บุญคุณพวกเขาบางทีพวกเขาไปที่นั่นอาจได้รับการตอบแทนอย่างยิ่ง ธูปดอกนั้นเจ้าต้องเก็บไว้ให้ดีทางที่ดีอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดราชันดินแดนปิดผนึกเตือนจิตใจซือหาวสั่นเพราะเขารู้ว่ากำลังพูดถึงอะไรในอดีตเมื่ออีกหลายฝ่ายบุกเข้ามาซือหาวเผชิญหน้ากับศัตรูดินแดนสวรรค์สีชาติกับผู้อาวุโสใหญ่และได้ค้นพบโลกเล็กๆใบหนึ่งซึ่งถูกฝังอยู่ในกำแพงแห่งความโกลาหล ที่นั่นมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วโรงศพโบราณนางได้ก่อตั้งดินแดนปิดผนึกเป็นของตัวเองอีกทั้งยังบอกว่าดินแดนของนางจะถูกตัดออกจากโลกอย่างสมบูรณ์ว่ากันว่านางคือคนที่มาจากอาณาจักรเซียนอีกทั้งยังมีสถานะพิเศษเป็นถึงราชามาตายอีกด้วยก่อนที่ผู้อาวุโสใหญ่และซือหาวจะถูกขอให้ออกจากดินแดนปิดผนึก นางได้มอบของสิ่งหนึ่งให้กับซือหาวนั่นคือธูปครึ่งดอกที่มีความยาวประมาณครึ่งจังมีคำบางอย่างสลักอยู่บนนั้นสองในนั้นเป็นอักขระเซียนโบราณและคำอื่นที่เขาไม่รู้จักพวกมันน่าจะเป็นของสายพันธุ์ทรงพลังโดยเฉพาะคำพูดเขาพอจะอ่านออกว่าทำลายล้างโลก หลายศตวรรษต่อมา ซือหาวเคยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาปรึกษากับราชาดินแดนปิดผนึกเพื่อขจัดข้อสงสัยเกี่ยวกับธูปดอกนั้นย้อนกลับไปในตอนนั้นการแสดงออกของราชาดินแดนปิดผนึกเริ่มจริงจังและไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลานานในท้ายสุดเขาบอกซือหาวว่าต้องเก็บของชิ้นนี้ไว้อย่างดีธูปนี้น่ากลัวมากเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่างข่าวนี้ราชันดินแดนปิดผนึกกล่าวถึงมันอีกครั้งทำให้ซือหาวตกใจเมื่อธูปนี้ถูกจุดกรรมจะเกิดอย่างมโหฬารตราบใดที่เจ้าเก็บธูปนี้ไว้อย่างเหมาะสมมันจะทำให้เจ้าสามารถใช้พึ่งพาได้ในอาณาจักรเซียนราชันดินแดนปิดผนึกพูดข้าจะใช้มันอย่างไร ถ้าเจ้าเจอใครแล้วสู้ไม่ได้เจ้าก็หยิบธูปดอกนี้ขึ้นมาจุดบางทีใบหน้าแก่ชราแต่ไม่ยอมตายเหล่านั้นอาจซีดเผือกจนกระทั่งหัวใจวายตายก็ได้ราชันดินแดนปิดผนึกหัวเราะออกมาในวันนั้นซือหาวได้นำสัตว์ประหลาดโบราณสี่ตัวไปกับเขาด้วย คราวนี้เขาค่อนข้างพอจะตัดสินใจว่าจะเข้าสู่อาณาจักรเซียนกับบุคคลทั้งห้านั้นทั้งห้าคนตื่นเต้นแทบร้องโห่ออกมาพวกเขาค้นพบว่าข่วงไม่ได้ล้อเล่นเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ว่าเขาแกล้งทำเพียงแต่เขาไม่ได้ใส่ใจที่เข้าสู่อาณาจักรเซียนจริงๆพวกเขาต้องตะโกนว่าบรรพบุรุษเราผิดไปแล้วรีบไปกันเถิดไม่ต้องกังวลข้าจะไม่เป็นไรพวกเจ้าทุกคนกลับไปได้แล้วและฝึกฝนอย่างถูกต้องซือหาพูดเขารูปของของหยุนซีเบาๆจากนั้นก็เตือนมู่ชิงและคนอื่นให้กลับไปประตูอาณาจักรเซียนถูกเปิดออกอีกครั้งซือหาวก็เดินเข้าไปประตูมุ่งหน้าสู่อาณาจักรเซียนเจตจำนงอันทรงพลังพุ่งออกมาจากหลังประตูมันเยือกเย็นและไร้ความปราณีมันค้นร่างของซือหาวปรารถนาจะเข้าใจแก่นแท้ของจิตวิญญาณเขาและสิ่งอื่นถือคำเชิญได้ดีไม่อย่างนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดเจ้าต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาเด็กหนุ่มชุดขาวเตือนอย่างเย็นชาห่วงได้เข้าสู่อาณาจักรเซียนแล้วดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องลดตัวลงมาแสดงความสุภาพอีกต่อไป มีแสงระยิบระยับส่องประกายราวกับแสงตะวันรากสีที่ส่องสว่างทั่วอาณาจักรมันปกคลุมสวรรค์และปัตตภี ล้อมรอบซือหาวจากด้านล่างวิญญาณของซือหาวเคลื่อนไหวทักษะเต่าเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากกลายเป็นเสถียรเล็กน้อยราวกับเขาถูกบางสิ่งบางอย่างเจาะเข้าไปในร่างกายเกิดอะไรขึ้นกันแน่หมอกสีดำปรากฏขึ้นบนผิวกายเขาพวกมันปลดปล่อยเสียงฉี่ราวกับว่าน้ำแข็งและหิมะสัมผัสกันไฟพวกมันเริ่มละลายและกระจายไปอย่างรวดเร็วเจ้าควรจะขอบคุณพวกเราในครั้งนี้เพราะเจ้าถือคำเชิญไว้กับมือร่างกายเจ้าจึงบริสุทธิ์เด็กหนุ่มผมม่วงพูดขึ้นสิ่งที่อาณาจักรเซียนกลัวมากที่สุดคือเรื่องความมืดประตูทุกบานจะได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดด้วยวิธีนี้สิ่งมีชีวิตแห่งความมืดจะไม่มีทางหลบซ่อนไม่สามารถข้ามไปได้ซือหาวขมวดคิ้วหลังจากฝึกฝนมาเป็นเวลานานในสามพันแคว้นเขาได้ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดไม่คิดเลยว่าพวกมันจะสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายเขาได้จริง แน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการที่เขาสัมผัสโดยตรงกับโลหิตแห่งความมืดดินแดนอมตะนั้นใหญ่มากกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตจริงๆแม้แต่สิ่งมีชีวิตในโลกนี้เองก็ไม่สามารถสำรวจขอบเขตของมันได้อย่างสมบูรณ์มีสถานที่บางแห่งที่แม้แต่ราชาอมตะไม่ได้เข้าไป หลังจากพวกเขาเข้าสู่ดินแดนอมตะสิ่งที่เขาเผชิญคือเมืองยักษ์ที่เฝ้าประตูนี้ จากนั้นพวกเขาก็ยืมค่ายกลขนส่งที่นี่เพื่อเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ห่างไกลนับล้านลี้มิฉะนั้นแม้แต่ผู้สูงสุดแต่พวกเขาก็ต้องใช้เวลาหมื่นปีในการบินข้ามไปยิ่งกว่านั้นแม้แต่ค่ายกลนั้นยิ่งใหญ่นี้ก็ไม่สามารถส่งพวกเขาไปยังจุดหมายในครั้งเดียวพวกเขาต้องใช้ค่ายกลจากเมืองต่างๆหลายทอดถึงจะไปถึงเมืองนั้นได้เมืองใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้าสูงตั้งงานในอากาศหมุนวนด้วยพลังแห่งความโกลาหล ดวงดาวยิ่งใหญ่ล้อมรอบเมืองนี้กลายเป็นกำแพงคล้ายกับเมืองจักรพรรดิในชายแดนลุกลางเมื่อดวงดาวพวกนั้นถูกรวมเข้ากัน พวกมันก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงสัญลักษณ์เต่าที่ยิ่งใหญ่ถูกสลักอยู่บนผนัง เมืองทั้งเมืองมีความเก่าแก่ยิ่งใหญ่นี่เป็นหนึ่งในเมืองอมตะที่ไม่มีวันล่มสลายในสถานที่ประเภทนี้แม้แต่ผู้อมตะแท้จริงก็สามารถเห็นได้ในบางครั้ง เป็นเพราะเมืองเหล่านี้ต้องมีผู้อมตะแท้จริงคอยดูแลพวกมันตลอดทั้งปีผู้อมตะแท้จริงไม่อาจละเลยทิ้งเมืองออกไปได้แม้แต่คนเดียว นี่คือเมืองอมตะในดินแดนของอาณาจักรเซียนมีชื่อว่าเมืองอมตะทองคำม่วง พวกเขาจำเป็นต้องแวะพักที่นี่ใช้ค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อเดินทางต่อซื่อหาวจำเป็นต้องเข้าพบผู้อมตะที่แท้จริงเพื่อให้เขาตรวจสอบตัวตนและจึงอนุญาตให้เดินทางต่อไปได้ มันเป็นเรื่องที่เข้มงวดมากผู้อมตะแท้จริงปรากฏตัวขึ้นเป็นการส่วนตัวมีข่าวหรือว่าเขาเป็นเจ้าเมืองนี้ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบบัตรเชิญอย่างจริงจัง นั่นเป็นเพราะเจ้ามาจากโลกที่เหี่ยวแห้งและยากจนนั้นเด็กหนุ่มชุดขาวพูดด้วยความเย่อหยิ่งพยองเล็กน้อย ซื่อหาวกวาดสายตามองเขาคนผู้นี้คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมากกว่าผู้คนจากเก้าสอสิบพิภพทั้งที่ความจริงพอสอดพวกเขาไม่มีอะไรเลย ฝ่ายเจ้าเป็นเคราะห์ร้ายและแปลกประหลาดท่านต้องตรวจสอบให้ดีเมื่อเปรียบเทียบแล้วถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มผมสีม่วงจะดุร้ายแต่เขาไม่กล้าทำรุนแรงมากเกินไปสถานที่ที่เราต้องไปคือเมืองราชาพานนี่เป็นหนึ่งในเมืองที่ทุกอย่างภายในรัศมีล้านลี้อยู่ภายใต้การปกครองของราชาพานดังนั้นผู้คนที่นี่จึงต้องระวังอีกคนพูดเมืองราชาพานคือเมืองราชามตะที่แท้จริงและเป็นเมืองโบราณยิ่งใหญ่สุดแห่งหนึ่งของอาณาจักรเซียนไม่มีใครกล้าทำตัวโอหังไม่เคารพกฎหมายของที่นั่นไม่รู้ว่ามันเฟื่องฟูมากี่ยุคแล้ว ราชาพานเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญไม่มีใครเทียบได้ของดินแดนอมตะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของอาณาจักรเซียนอีกด้วยเขาอาศัยอยู่มาเป็นเวลานานอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขามาจากไหนกันแน่ สถานะเขาเทียบเท่าราชามาตะฮาวเฉินทั้งคู่มีพลังกวาดล้างศัตรูทั้งหมดภายใต้ท้องฟ้าราชามาตะทั้งสองอยู่ใกล้กันไม่เคยต่อสู้กันเองดังนั้นไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดอ่อนแอกว่าและผู้ใดแข็งแกร่งกว่าเมื่อซือหาวได้รู้สิ่งเหล่านี้เขาพยักหน้าเขากำลังจะไปที่เมืองราชาพานจริงๆเขาไม่รู้ว่าการพบอันโดดเด่นจะเป็นเช่นไรดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการทำเรื่องผิดจึงได้เอ่ยปากถามเด็กหนุ่มในชุดสีม่วงโดยตรงการชุมนุมที่โดดเด่นนั้นเป็นการชุมนุมของตระกูลนับหมื่นมีเพียงตระกูลอมตะเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้ข้าคิดไม่ออกจริงว่าผู้ฝึกฝนอิสระจากโรคยากจนอย่างเจ้ามีสิทธิ์จะไปได้อย่างไรเจ้ามีคุณสมบัติอะไรเด็กหนุ่มชุดขาวตอบอย่างเจนชาเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเจ้าถูกร่างอวตารข้าจัดการอย่างเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนของอาณาจักรเซียนเจ้าสามารถยิงพยองได้อย่างนั้นหรือหากเจ้ายังกล้าสร้างความรำคาญให้ข้าอีกรับรองว่าข้าจะตบเจ้าให้ตายเสื้อหาวพูดด้วยเสียงเฉยเมยเจ้าเด็กหนุ่มชุดขาวจ้องมองดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเขาไม่คิดว่าแม้กระทั่งเข้าสู่อาณาจักรเซียนแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ก้มหัวเลยสายตาซือหาวเต็มไปด้วยความเย็นชาในตอนนี้ไอสังหารเขาถูกปลดปล่อยออกมาเล็กน้อยมันสร้างความกดดันเป็นอย่างมากต่อเด็กหนุ่มชุดขาว เด็กหนุ่มชุดขาวพูดไม่ออกได้แต่ถอนหายใจและถอยออกไปบ่นเบาๆว่าไอ้บ้าเอ้ยเขาเป็นคนบ้าจริงๆแม้กระทั่งเข้าสู่อาณาจักรเซียนแล้วเขายังมีความรู้สึกว่าข่วงจะฆ่าเขาได้จริงๆในตอนแรกเขาต้องการทดสอบความอดทนข่วงไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้กลับมาอย่างรวดเร็วอีกทั้งตอนนี้พวกเขาออกจากคฤหาสน์เจ้าเมืองแล้วไม่แน่ว่าข่วงอาจฆ่าพวกเขาทุกคนที่นี่ระหว่างการเดินทางได้ดินแดนเซียนกว้างใหญ่ไพศาลหากเขาจะหลบหนีไปก็คงเป็นไปได้ยากที่จะตามล่าตัวเขาได้ ซือหาไม่รู้สึกกลัวใดๆเลยจริงๆมีสัตว์ประหลาดเท่าสี่ตัวนอนหลับอยู่ภายในตัวเขาเมื่อรวมกับธูปดอกนั้นตัวของเขาต่อให้ราชามาตะมาเองเขามั่นใจว่าหนีได้อย่างแน่นอนราชาดินแดนปิดผนึกได้บอกเขาว่าเพียงธูปดอกเดียวก็สามารถทำให้ราชามาตาดินแดนนี้หน้าถอดสีได้ยังมีอะไรที่เขาต้องกลัวอีก ระยะทางจากเมืองอมตะทองคำม่วงถึงเมืองราชาพานั้นไกลมากจริงแล้วมีจักรวาลอันกว้างใหญ่หลายแห่งแยกพวกมันออกจากกันสิ่งนี้ทำให้ซือหาวตกตะลึงอาณาจักรเซียนไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเดียวกันใช่ไหมจักรวาลโบราณแตกต่างกันเหล่านี้ได้รวมเข้าด้วยกันแล้วตอนนี้จึงกลายเป็นแผ่นดินเดียวกันไม่มีใครรู้ว่าดินแดนนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากขนาดไหน มีคนพยายามอธิบายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพวกเขาไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ไม่อย่างนั้นหากเด็กหนุ่มชุดขาวถูกข่วงฆ่าตายไปจริงบางทีพวกเขาอาจถูกฆ่าปิดปากไปด้วยเสือหาวตกใจมากระหว่างทางเขาค่อยๆได้เรียนรู้ว่าเมืองอมตะสามารถปกครองจักรวาลนั้นกว้างใหญ่จำนวนผู้อมตะแท้จริงที่ควบคุมอยู่นั้นคือจำนวนจักรวาลโบราณที่รวมเข้าด้วยกัน อาณาเขตนี้ใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อเจ้าคงไม่รู้สิว่าภายในจักรวาลอันยิ่งใหญ่แห่งเดียวจะสามารถหล่อเลี้ยงผู้อมตะได้คนเดียวเท่านั้น เด็กหนุ่มชุดขาวเย้ยหยันตามที่เขากล่าวว่าสิ่งที่ผู้อมตะแท้จริงต้องการนั้นน่าตกใจเกินไปพวกเขาใช้อาณาจักรดาราขนาดใหญ่ในการเลี้ยงดูความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองหากพวกเขาอยู่ในอาณาจักรเดียวกันมันก็เพียงพอทำลายดวงดาวทั้งหมดได้แล้วโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ